ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงเหยียนพยักหน้าด้วยความสุขทักษะย่างก้าวก้าวเทวาของเธอนั้นไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงนักและเธอเพิ่งจะเข้าสู่ขั้นรูปแบบย่างก้าวคู่อย่างไรก็ตามย่างก้าวของเธอก็แฝงไปด้วยจิตวิญญาณ เธอเคยชินกับการใช้ก้าวขจัดวิญญาณซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับเธอแม้กระทั่งการยกระดับทักษะย่างก้าวก้าวเทวาก็จำเป็นต้องใช้ทักษะย่างก้าวขั้นพื้นฐานทักษะย่างก้าวก้าวเทวาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวางตำแหน่ง เด็กน้อยของเราช่างยอดเยี่ยมเจ้าจงมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่เจ้าอยากเรียนรู้พวกเราจะสนับสนุนเจ้าเองบอกพ่อหากมีอะไรที่เจ้าต้องการชิงสุยมองไปที่ลูกๆของเขาอย่างรู้สึกพึงพอใจมาก แต่แล้วชิงสุยก็เหลือบมองไปทางชิงหมินและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่ามาเถอะแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้ามีอะไรบ้างคนอื่นๆมองไปที่ชิงหมินและยิ้มให้ในหมู่เด็กๆพวกเขารู้สึกว่าเมื่อชิงอีโตมากขึ้น เธอก็ช่างเหมาะสมกับชิงหมินนักหนึ่งในพวกเขาสองคนนั้นแปลกแยกและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมในขณะที่อีกคนก็น่ามหัศจรรย์และร้ายกาจชิงหมินดูเหมือนจะรอเวลานี้มานานสิ่งที่เขาแสดงให้ชมคือก้าวไร้วิญญาณ เมื่อชิงสุยเห็นเขาใช้ก้าวไร้วิญญาณชิงสุยก็ต้องตกตะลึงก้าวไร้วิญญาณของเด็กคนนี้ได้บรรลุถึงขั้นดินแดนแห่งสัจธรรมแล้วแม้ภายนอกจะดูว่าเด็กน้อยนั้นไม่ได้แข็งแรงและมีศักยภาพที่น่าประหลาดใจ แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องจริงที่เขาได้บรรลุถึงดินแดนขั้นนี้เมื่อคิดถึงการฝึกฝนก้าวไร้วิญญาณที่สามารถมาถึงขั้นดังกล่าวของเด็กคนนี้ได้ ในอดีตที่ผ่านมาเขานั้นชื่นชอบก้าวไร้วิญญาณซึ่งเป็นอะไรที่ลื่นไหลและจับกุมฝ่ายตรงข้ามได้อย่างไม่ทันรู้ตัวแม้เด็กคนนี้จะมีตัวเลือกอื่นมากมายแต่เขาก็ยังคงฝึกฝนมันจนมาถึงขั้นนี้ได้ ชิงสุยมีความสุขแต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกประหลาดใจเด็กคนนี้ช่างเหมาะสมกับก้าวไร้วิญญาณจริงๆเจ้าสามารถใช้ก้าวขจัดวิญญาณได้หรือไม่ชิงสุยถามมันเป็นอะไรที่ดูน่าเบื่อข้าไม่ได้ฝึกฝนมัน ชิงหมินยิ้มและตอบเช่นนั้นเจ้าคิดว่าทักษะย่างก้าวก้าวเทวาเป็นอย่างไรชิงสุยยิ้มและถามแน่นอนว่ามันเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมหลังจากกล่าวชิงหมินก็เริ่มแสดงทักษะให้ชม แม้ว่าเขาจะมีเพียงรูปแบบย่างก้าวคู่แต่การเคลื่อนไหวของเขาก็สัมผัสได้ถึงก้าวไร้วิญญาณมันพริ้วไหวและยากที่จะไล่ตามไม่เลวไม่เลวชิงสุยยิ้มและไม่รีรอที่จะชมเชยเขาเด็กคนนี้ต้องได้รับการยกย่อง เหล่าเด็กๆนั้นมีความโดดเด่นและเป็นตัวของตัวมากชิงสุยเคยบอกเหล่าหญิงสาวและคนอื่นๆว่าเขาจะคอยให้คำแนะนำกับเด็กๆและไม่บังคับพวกเขาแม้ว่าพวกเขาอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใด เขาก็จะไม่ขัดข้องและให้คำแนะนำเช่นเดียวกันหมัดอสูรสันโดษของชิงหมินเองก็ดีเยี่ยมไม่แพ้กันชิงสุยไม่แปลกใจอะไรเลยแม้ว่าชิงหมินจะยังเด็กอยู่แต่เขาก็มีความชำนาญในการมีดสั้น ชิงสุยไม่ต้องกังวลอีกต่อไปหลังจากที่ได้ชมมันเด็กคนนี้เกิดมาเป็นนักฆ่าโดยธรรมชาติยามว่างเขามักจะขว้างก้อนหินใส่นกเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับของเขา บางครั้งเขาก็มักจะวิ่งเล่นไปรอบๆด้วยธนูและคันศรชิงสุยมันดีสำหรับเด็กๆหรือที่เป็นเช่นนี้หมิงเย่เก้อโหลยืนอยู่ข้างชิงสุยและถามด้วยความรู้สึกกังวลเล็กน้อยฮ่าฮ่าแล้วมันมีอะไรแย่ตรงไหนล่ะ หมิงเย่ถ้าหากมีคนสองคนที่มีความสามารถพอๆกันเจ้าคิดว่าผู้ใดน่ากลัวกว่ากันระหว่างผู้ที่มีพลังฝึกตนทั่วทั่วไปนักฆ่าหรือผู้เชี่ยวชาญด้านพิษชิงสุยยิ้มและถามชิงสุยรู้ว่าชิงหมินสนใจเรื่องพิษ เขาปล่อยให้เด็กน้อยจับตาดูเรื่องพวกนี้ได้แต่ก็ไม่อนุญาตให้แตะต้องมันยังไงก็แล้วแต่มีคนคอยเฝ้าดูเด็กๆที่ขี้เล่นพวกนี้อยู่เสมอโดยเฉพาะกับตัวของหมิงเย่เก้อโหลผู้ที่เป็นกังวลมากที่สุด เธอหวงแหนลูกชายของตนมากกว่าใครๆแต่ก็ยังมีบางครั้งที่เธอไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้แต่ตีก้นสั่งสอนเขาอย่างไรก็ตามเขากลับตะโกนสวนเธอออกมาว่ามันไม่เจ็บเลยหมิงเย่เก้อโหลไม่สามารถอดกลั้นใจตีลูกได้นานนักและเธอก็รู้สึกโกรธที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงจะอย่างไรชิงหมินก็เข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้มและกล่าวถึงสิ่งดีๆเพื่อปลอบโยนเธอ เขาเป็นเด็กที่ซนและอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นชิงสุยก็ปล่อยให้หมิงเย่เก้อโหลชางไห่หมิงเย่ห่าวหยุนลิ่วลี่สือฉิงจวง และจะรู้ชิงฝึกสัตว์อสูรโดยการใช้ยาเสริมอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำพวกเขามีสัตว์อสูรซึ่งชิงสุยได้ทำการผนึกเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว ชิงสุยระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเมื่อสือชิงจวงและห่าวหยุนลิ่วลี่ทำการฝึกสัตว์อสูรของพวกเธอแต่ดูเหมือนว่ามันจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเขาก็นึกถึงมุกโลหิตทองคำอินทนิน เหตุผลที่พวกเธอสามารถฝึกสัตว์อสูรให้เชื่องได้อย่างราบรื่นนั้นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันเมื่อเห็นว่าสือชิงจวงห่าวหยุนลิ่วลี่และจะรู้ชิงไม่ติดขัดอะไรชิงสุยก็รู้สึกสบายใจนี่เป็นสิ่งที่ดี ตอนนี้สมาชิกตระกูลชิงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่พวกเขาแต่ละคนจะสามารถฝึกสัตว์ที่ทรงพลังให้เชื่อฟังได้แต่พวกเขายังได้รับเคล็ดลับบางอย่างของการควบคุมสัตว์อสูรมาจากตระกูลเป่ยถังด้วย อีเย่เจี้ยนเกอร์และอีเย่เทียนทั้งสองคนก็รู้ถึงการควบคุมสัตว์อสูรเป็นอย่างดีและทำให้พวกเขาสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นในตระกูลชิงที่สนใจฝึกสัตว์อสูรได้ อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้สึกว่าควรจะถ่ายทอดมันให้คนรุ่นต่อๆไปเพื่อความก้าวหน้ามันค่อนข้างยากสำหรับคนรุ่นปัจจุบันที่จะเริ่มต้นในตอนนี้ ชิงหลัวและเหล่าท่านลุงท่านป้าของชิงสุยต่างก็ได้รับส่วนแบ่งยาเม็ดเช่นกัน เขามียาเสริมอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำมากเพียงพอที่จะแจกจ่ายให้กับคนในตระกูล เมื่อตระกูลชิงแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เท่านั้น ชิงสุยถึงจะวางใจออกไปได้อย่างสงบ สัตว์อสูรที่พวกเขาฝึกด้วยยาเสริมอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำจะช่วยให้พวกเขาอยู่รอดได้ในห้ามหาทวีป เมื่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยาเสริมอสูรระดับต่ำในสันเขาราชันราชสีห์จะอยู่ในการควบคุมของตระกูลเป่ยถัง ชิงสุยมอบมันให้กับอีเย่ทงเช่นกัน เนื่องจากเขายังไม่ผู้ฝึกสัตว์อสูรมือใหม่ แรกเริ่มชิงสุยวางแผนไว้เพียงแค่มอบยาเม็ดให้กับบางคนเพื่อใช้ฝึกสัตว์อสูร เขาคิดไว้ว่าจะมอบมันให้กับผู้ที่อ่อนด้อยเพื่อนำไปพัฒนาพวกเขาในด้านการฝึกฝนสัตว์อสูร แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดูจากจำนวนห้องพักที่มีอยู่นั้นก็คงจะไม่เพียงพอสำหรับคนตระกูลชิงทั้งสามชั่วอายุคนและคนส่วนใหญ่ก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่ด้วยคนตระกูลชิงนั้นไม่ค่อยมีพรสวรรค์อะไร อีกทั้งตอนนี้ก็ยังไม่ใช่สถานการณ์ปกติและชิงสุยมีสัตว์อสูรจำนวนไม่น้อยให้ทำการฝึกในท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะมอบมันให้กับทุกคนในตระกูลชิง สัตว์อสูรที่ถูกควบคุมโดยชิงหลัวเป็นพยัคฆ์เงาทมิฬ ในตระกูลชิงมีอยู่ด้วยกันถึงห้าคนที่เป็นผู้ควบคุมพยัคฆ์เงาทมิฬ ก่อนหน้าชิงสุยได้เลือกสัตว์อสูรชนิดนี้เมื่อเจอกันครั้งแรก แม้ว่ามันจะไม่ใช่สัตว์อสูรที่บินได้ แต่มันก็ไม่ด้อยไปกว่าสัตว์อสูรตัวอื่นๆสัตว์อสูรเช่นนี้เป็นเลิศในการลอบโจมตีและอำพรางตัวตนของพวกมัน นอกจากนี้พวกมันยังรวดเร็วมากสัตว์อสูรของชิงอี้เป็นกระทิงอสูรเขาโลหิตซึ่งชิงสุยได้ผนึกมันไว้ตั้งแต่เริ่มแรก สัตว์อสูรที่เธอฝึกนั้นเป็นสัตว์อสูรตัวเล็กตัวหนึ่งแม้ว่าชิงอี้จะฝึกมันแค่เพียงตัวเดียวแต่อีกตัวก็ดูเหมือนจะติดเธอเช่นกันผลที่ตามมากลายเป็นว่าเธอได้ฝึกสัตว์อสูรสองตัวในทีเดียว อย่างไรก็ตามชิงสุยก็ยังกังวลอยู่เล็กน้อยเขาปล่อยให้ชิงชิงฝึกกระทิงอสูรเขาโลหิตเพศผู้ตัวใหญ่ชิงชิงมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นี่และพักค้างคืนที่ตระกูลชิงบ่อยๆข้างสี่หูของชิงชิงตอนนี้โตขึ้นเล็กน้อย แต่เธอก็ยังเก็บซ่อนมันไว้จากผู้อื่น นอกจากชิงสุยแล้วโดยทั่วไปไม่มีใครรู้ถึงความทรงพลังของข้างสี่หูเลยทั้งชิงชิงและกัวโผหลูมีความสุขมากที่ได้สามารถควบคุมสัตว์อสูรได้ กัวโผหลูเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขามันเหมือนกับการได้ทะยานขึ้นไปบนฟากฟ้าด้วยการก้าวเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเจ้าข้างน้อยของชิงชิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งครึ่งวันผ่านไปและภายในตระกูลชิงทั้งหมดก็เต็มไปด้วยเสียงแห่งความสุข นี่เป็นเหมือนก้าวแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้าได้รวดเร็วเช่นนี้มาก่อนชางหูย่าอยู่ในตระกูลชิงมาตลอดเวลาและแน่นอนว่าเขาได้ควบคุมสัตว์อสูรด้วยตัวหนึ่ง มันทำให้เขามีความสุขมากจนไม่สามารถหุบยิ้มได้ เขาคิดเสมอว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนบ้านของเขา ในตอนท้ายคนทั้งสามรุ่นของตระกูลชิงก็มีสัตว์อสูรที่ทรงพลังเป็นของตน อย่างไรก็ตามชิงสุยบอกพวกเขาว่ามันจะปลอดภัยและดีที่สุดหากพวกเขาพึ่งพาตัวเอง ถึงแม้สัตว์อสูรจะมีพลังมากและเป็นคู่หูที่ใกล้ชิดที่สุดของพวกเขาที่ร่วมต่อสู้โดยเดิมพันด้วยชีวิตเพื่อปกป้องพวกเขา แต่ก็ยังคงมีสถานการณ์ที่แม้แต่สัตว์อสูรก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ ดังนั้นพวกเขายังคงต้องพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งต่อไป ทุกคนพยักหน้าพวกเขาเข้าใจในเรื่องนี้ สมาชิกตระกูลชิงทั้งสามรุ่นไม่ใช่เด็กๆและเข้าใจมันดี ชิงสุยเพียงแค่อยากจะพูดย้ำมัน เพราะเขารู้ว่าเหล่าพี่น้องของเขาเต็มใจที่จะฟังเขา เมื่อกลับไปที่ห้องโถงเหล่าหญิงลุงป้า และคนอื่นๆก็จัดเตรียมมื้ออาหาร ในขณะที่ชิงสุยหยิบพู่กัน สองถึงสาม อันและหมึกของเขาออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ แปรงเหล่านี้เป็นของที่ชิงสุยหลอมและสกัดจากทองคำ ชิงสุยมีชิ้นส่วนของแก่นแท้ทองคำขนาดใหญ่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะและยังมีศิลาจันทราเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงสร้างมันโดยอิงจากพู่กันเขียนอักษรทองคำและหมึกศิลาจันทราเพื่อนำมาใช้เป็นของขวัญสักสองถึงสาม ชิ้นเพื่อนำมาใช้มอบเป็นของขวัญ สิ่งของเหล่านี้ถือว่ามีค่ามาก เด็กน้อยเจ้าชอบมันหรือไม่ ชิงชุยส่งพู่กันเขียนอักษรทองคำขนาดเล็กและขวดหมึกไปให้ชิงเหยียน ลูกชอบท่านพ่อยอดเยี่ยมที่สุด ชิงเหยียนรับของขวัญไว้อย่างมีความสุขและโผเข้ากอดชิงสุย ชิงสุยส่งของชุดเดียวกันให้กับชิงหยิน ชิงหมินหันมองไปที่ชิงสุยและกล่าว ท่านพ่อจริงๆแล้วลูกก็ชอบวาดเขียนเช่นกัน เช่นนั้นเจ้าจะวาดอะไรให้ทุกคนดูดีงั้นหรือ ชิงสุยยิ้มและถาม ฮ่าฮ่าท่านพ่อท่านป้าเคยบอกว่าสิ่งที่เขาวาดนั้นไม่ต่างอะไรกับเหลือบไรที่น่าขยะแขยงเลย ชิงเหยียนหัวเราะและพูด ชิงหมินมองไปที่ชิงเหยียนด้วยความโกรธและกล่าวว่า หากเจ้ายังทำเช่นนี้อีกครั้งอย่ามาถามข้าหากเจ้าโดนตำหนิบ้างในอนาคต ชิงเหยียนปิดปากและหยุดพูดชิงสุยรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นการแสดงออกของลูกๆเขา เขาไม่ได้คาดคิดว่าพวกเขาจะรู้วิธีตำหนิผู้อื่น อย่างไรก็ตามเขารู้สึกประหลาดใจมากที่ได้ทราบว่าชิงหมินเคยตำหนิชิงเหยียนมาก่อน เด็กๆโดนทำตำหนิเรื่องอะไรบ้าง ชิงสุยไม่ได้ถามออกไปมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กๆที่จะมีความเป็นส่วนตัวบ้างเล็กน้อย เขาหยิบแผ่นหนังสัตว์อสูรบางส่วนออกมาเพื่อให้พวกเขาใช้สำหรับวาดเขียน แม้แต่ชิงซุนและชิงหมินก็รับเช่นกัน ชิงอีบ่นเสียงดังออกมาและทำให้ชิงสุยต้องมอบมันให้กับเธอด้วย อย่างไรก็ตามชิงซุนและชิงหมินนั้นเพียงแค่วาดเขียนเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น สำหรับชิงอี้เธอไม่ได้วาดเขียนแค่บนแผ่นหนังสัตว์อสูร แต่บนเสื้อผ้าของเธอก็เต็มไปด้วยน้ำหมึกเหมือนกัน ชิงสุยดูนางสิหลังจากนี้เจ้าช่วยทำความสะอาดเสื้อผ้าให้ด้วยนะ เมื่อห่าวหยุนลิ่วลี่เดินเข้ามาเพื่อดูชิงอี้ เธอก็หยิกไปที่แก้มของเด็กน้อยและกล่าวมันกับชิงสุย ฮ่าฮ่า ชิงอี้หัวเราะอย่างมีความสุขการหยิกของห่าวหยุนลิ่วลี่เป็นเพียงการล้อเลียนกับเธอเท่านั้น เด็กๆกำลังเล่นสนุกกัน หลังจากนี้ข้าจะช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พวกเขาเอง ทั้งชิงเหยียนและชิงหยินต่างก็วาดภาพแม่ของพวกเขาซึ่งก็คือชางไห่หมิงเยี่ยและสือฉิงจวง ภาพเขียนของพวกเขามีลักษณะโดดเด่นเล็กน้อยที่บ่งบอกว่าเป็นหญิงสาวทั้งสองและมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีสำหรับเด็กตัวเล็กๆที่สามารถทำได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ตามภาพเขียนของพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับของชิงซุนและชิงหมินซึ่งวาดเขียนดีขึ้นกว่าเก่าไม่เลวไม่เลวพวกเจ้าต้องฝึกฝนให้หนักยิ่งขึ้น ชิงสุยยิ้มและลูบไปบนศีรษะของพวกเขา ทันใดนั้นชิงสุยก็คิดว่าเขาควรจะวาดภาพเด็กเหล่านี้ มันสามารถใช้เป็นสิ่งแทนใจเมื่อเขาต้องออกไปที่อื่น เขาจะสามารถนำภาพเขียนของเด็กๆออกมาดูได้เมื่อเขาคิดถึงพวกเขา มาเถอะพ่อจะวาดภาพของพวกเจ้า ในอดีตชิงสุยเคยวาดภาพเหล่าหญิงสาวไว้บ้าง แต่เขาไม่เคยทำเช่นนั้นกับเด็กๆเขามักจะออกไปข้างนอกบ่อยๆและไม่มีเวลาได้ทำมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ